บนโลกที่เต็มไปด้วยคำถามและการค้นพบใหม่ๆ วิทยาศาสตร์คือภาษาหนึ่งที่บอกเล่าถึงเรื่องราวของจักรวาล และมันคือประตูหนึ่ง ที่จะพาเราเข้าใกล้ความจริง อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการเรื่องวิทย์วิทย์กับ Arif Dawah ผมเป็นนักสื่อสารปรัชญาวิทยาศาสตร์ผู้ก่อตั้ง Evolution About นะครับและพอดแคสต์นี้ก็จะพาคุณไปรู้จักกับวิทยาศาสตร์แบบกระชับเข้าใจง่ายและเชื่อมโยงความรู้ความศรัทธาเข้าด้วยกันอย่างลงตัว เพื่อให้เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ ของพระเจ้าผู้สร้างจักรวาล ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาต่อกันนะครับในเรื่องของนิยามและปัญหาการนิยามวิทยาศาสตร์อยู่นะฮะ ซึ่งในตอน2ตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกันไปแล้วว่าในการที่เราจะบอกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นวิทยาศาสตร์หรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นวิทยาศาสตร์เทียมหรือไม่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยเวลาพูดเนี่ยมันดูเหมือนง่าย แต่ว่าเวลาทำจริงเนี่ย มันค่อนข้างจะยากกันเลยทีเดียวมันเลยเกิดเป็นปัญหาที่เราเรียกกันว่า demarcation problem และเราก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่ามันมีปัญหาอย่างไรนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมา พูดและลงดีเทลให้เห็นรายละเอียดมากขึ้นว่าที่ผมบอกว่าวิทยาศาสตร์ในการนิยามว่าอะไรเป็นวิทยาศาสตร์หรือไม่ใช่วิทยาศาสตร์เนี่ย มันมีการพยายามจะมาให้เกณฑ์ หรือ criteria ในการนิยามวิทยาศาสตร์เนี่ยเอาไว้กันมากมายนะครับในการที่ผมบอกว่ามากมายเนี่ย มันมากมายแบบไหนและมีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าหากจะพูดในทัศนะยิบย่อยทั้งหมดเนี่ย เห็นทีก็คงจะไม่ไหวนะครับดังนั้นผมจึงหยิบยกเอาทัศนะ ที่ เลื่องลือนะครับทัศนะที่เลื่องลือในการพยายามนิยามวิทยาศาสตร์ที่โด่งดังมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทัศนะแรกกันเลยนะครับว่าคืออะไร แน่นอนว่าทัศนะแรกเนี่ยอาจจะเป็นทัศนะที่เราอาจจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆ หรืออาจจะไม่เคยได้ยินแต่อย่างน้อย ก็คงจะได้รับรู้ concept ของมันอยู่ไม่น้อยครับนั่นคือ เรื่องของการพิสูจน์ว่าเป็นเท็จได้ หรือการทดสอบได้นั่นเองครับ กล่าวคือ ทัศนะแรกเนี่ยเราเรียกว่า falsification ของคาร์ล พอปเปอร์ คาร์ล พอปเปอร์เนี่ยเขาก็เป็นนักปรัชญาวิทยาศาสตร์นะครับเขาได้เสนอเกณฑ์เอาไว้ว่าสิ่งใดที่จะเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องสามารถหักล้างได้ การหักล้างได้นั้นหมายถึงว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องสามารถพิสูจน์ว่าผิดได้ ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเขาให้เหตุผลว่า ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงเนี่ยต้องมีคุณสมบัติที่สามารถตั้งข้อสมมติฐานเพื่อพิสูจน์ได้ว่าผิดหรือไม่เป็นจริงได้ ยกตัวอย่างเช่นทฤษฎีที่ว่าหงส์ทุกตัวมีสีขาวเนี่ย หากเราจะอ้างว่าเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เราก็ต้องเสนอเกณฑ์ที่จะใช้หักล้างมันมาด้วย เช่น มันจะสามารถถูกหักล้างได้ด้วยกับการหาหลักฐาน เช่น หงส์สีดำ คือหมายความว่าหากเราเจอหงส์สีดำแม้เพียงตัวเดียวเนี่ย ทฤษฎีที่บอกว่าหงส์ทุกตัวมีสีขาวก็จะผิดทันที ดังนั้นเนี่ย ป๊อปเปอร์จึงได้เสนอว่าอะไรจะเป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยจะต้องมีเกณฑ์ที่จะหักล้างมันได้ด้วยนะครับ หรือก็คือข้อเสนอที่มาพร้อมกับคำอธิบายทางทฤษฎีที่จะมาทำให้ทฤษฎีตัวเองล้มล้างเนี่ยจะต้องเสนอมาพร้อมๆกับคำอธิบายของทฤษฎีด้วย เพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยพยายามเอาไปพิสูจน์ว่ามันเป็นเท็จได้ไหม ซึ่งถ้าหากว่ายังไม่สามารถพิสูจน์ว่าเป็นเท็จได้ หรือสามารถก้าวข้ามการพิสูจน์การเป็นเท็จได้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะถือว่าทฤษฎีนั้นมีความแข็งแกร่งพอตัว และถือว่าเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ตามนิยามของคาร์ล พอปเปอร์นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปัญหาบ้างว่า ไอ้เกณฑ์นี้มันมีปัญหากันอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ list มาอย่างละ3ปัญหานะครับ ปัญหาที่1ก็คือว่า เกณฑ์นี้เนี่ยมันเข้มงวดเกินไป และไม่สอดคล้องกับการทำงานทางวิทยาศาสตร์จริงครับ เพราะในความเป็นจริงเนี่ย นักวิทยาศาสตร์ไม่ได้ทิ้งทฤษฎีทันทีเมื่อพบกับหลักฐานที่ขัดแย้งกับทฤษฎีตัวเองนะสิครับ แต่พวกเขาเนี่ยมักจะปรับทฤษฎีก่อนเสมอ ก็คือหมายความว่าในความเป็นจริงเนี่ยเวลาที่ทฤษฎีอะไรถูกเสนอมา และมันมีสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะหักล้างทฤษฎีพวกเขาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยก็คือนักวิทยาศาสตร์จะพยายามปรับแก้ทฤษฎีตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ได้ทิ้งทฤษฎีนั้นไปในทันทีตามเกณฑ์นั้นอย่างเคร่งครัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อนักดาราศาสตร์เนี่ยพบว่าวงโคจรของดาวยูเรนัสผิดปกติ ไม่เป็นไปตามทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันเนี่ย พวกเขาก็ไม่ได้ทิ้งทฤษฎีนิวตันไปในทันทีนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยกลับไปปรับแก้ทฤษฎีโดยเสนอว่าต้องมีดาวเคราะห์ดวงอื่นที่มองไม่เห็นดึงดูดดาวยูเรนัสอยู่ ซึ่งการปรับแก้ทฤษฎีครั้งนั้น มันก็นำไปสู่การค้นพบดาวเนปจูนในปี 1846 ในเวลาต่อมานั่นเองครับ ปัญหาที่2ก็คือ ในการใช้เกณฑ์ของคาร์ล พอปเปอร์อย่างเคร่งครัดเนี่ย มันจะทำให้ทฤษฎีที่สำคัญหลายทฤษฎีไม่สามารถหักล้างได้โดยตรง แล้วก็จะเป็นปัญหาในการที่จะนิยามว่าทฤษฎีนั้นเป็นวิทยาศาสตร์นะสิครับ เพราะในความเป็นจริงเนี่ยในปัจจุบันนี้ทฤษฎีวิทยาศาสตร์หลายทฤษฎีเลยนะครับที่ไม่สามารถทดสอบได้โดยตรง ไม่สามารถหักล้างได้โดยตรงตามเกณฑ์ของคาร์ล พอปเปอร์ แต่ทว่าบรรดานักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ยังถือว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ที่ดีอยู่เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ไม่ต้องไปไหนอื่นไกลเลยครับ ทฤษฎีวิวัฒนาการของชาลส์ดาร์วิน ที่ได้ทำการทำนายเรื่องอดีตที่เกิดขึ้นแล้วล่วงหน้าหลายล้านปี ในความเป็นจริงเนี่ยเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปเพื่อทดสอบมันได้ว่าเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เช่นไอเดียของบรรพบุรุษร่วมสากล หรือกระบวนการวิวัฒนาการระดับมหภาค หรือที่เราเรียกกันว่า macro evolution เนี่ย มันไม่สามารถที่จะ ทดสอบกันได้โดยตรง หรือหักล้างกันได้โดยตรง และเราก็ไม่สามารถทำซ้ำกระบวนการวิวัฒนาการในห้องทดลองเพื่อดูเหตุการณ์เดียวกันนี้ได้อีกด้วยครับ แต่ถ้าว่าทฤษฎีนี้เนี่ยก็ยังคงได้รับการยอมรับว่าเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยทฤษฎีสำคัญในทางวิทยาศาสตร์เชิงประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับ เช่น ทฤษฎีบิ๊กแบง ทฤษฎีเปลือกโลกเคลื่อนที่ ทฤษฎีต้นกำเนิดชีวิต หรือแม้แต่ทฤษฎีการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ หรืออาจจะรวมถึงทฤษฎีที่คาดการณ์ถึงการมีอยู่ของสสารมืดและพลังงานมืดด้วยเช่นกัน ในปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังไม่มีใครสามารถที่จะตรวจสอบหรือพบเห็นสิ่งที่เรียกว่าสสารมืดหรือพลังงานมืด ได้ในเชิงสังเกตการณ์เลย แต่นั่นก็เป็นการคาดการณ์เชิงทฤษฎีนะครับ ที่เราก็ยังไม่ได้ปัดทิ้งมันไป และเราก็นับว่ามันเป็นคำอธิบาย และนับว่ามันเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ด้วยซ้ำไป หากเราจะใช้เกณฑ์ของคาร์ล ป๊อปเปอร์อย่างเคร่งครัดเนี่ยเราก็ต้องปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ออกไปเกลี้ยงเลยฮะ ต่อมาปัญหาที่3นะครับ ปัญหาที่ประเมินค่าไม่ได้ หากใช้เกณฑ์ของป๊อปเปอร์อย่างเคร่งครัดเนี่ยทฤษฎีพื้นฐานสำคัญบางทฤษฎีก็จะไม่ผ่านเกณฑ์ และถูกจัดว่าเป็นวิทยาศาสตร์เทียมได้อย่างที่เราได้กล่าวไป แต่การที่ทฤษฎีหนึ่งเนี่ยไม่สามารถถูกหักล้างได้นั้น มันน่าถามนะครับว่า มันอาจไม่ได้เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าทฤษฎีนั้นมีคุณค่าต่ำหรือไม่เป็นวิทยาศาสตร์เสมอไปหรือเปล่า ในทางตรงข้ามเนี่ยในบางกรณีการที่ทฤษฎีไม่ถูกหักล้างได้ มันก็อาจเป็นเพราะว่าทฤษฎีนั้นเนี่ยดีและแม่นยำจนยากจะหาหลักฐานใดมาหักล้างได้เช่นกันหรือเปล่า มันก็สามารถตีความอย่างนั้นได้ไง ซึ่งเราสามารถตีความ ในทางตรงข้ามได้อย่างน้อย2ทาง หรือเพียงเพราะทฤษฎีหนึ่งเนี่ย หักล้างได้ เหตุใดจึงต้องถือว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์ที่มีคุณค่ามากกว่ากัน เช่น คำทำนายของหมอดูที่ว่าพรุ่งนี้คุณจะตาย หากวันพรุ่งนี้คุณไม่ตาย คำทำนายของหมอดูก็จะถือว่าถูกหักล้างได้ และนั่นกลับทำให้คำพูดที่ว่า พรุ่งนี้คุณจะตายมีสถานะเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ในทันที เพราะมันสามารถพิสูจน์ได้ว่าผิด ซึ่งมันก็ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับ การที่คำกล่าวนั้นสามารถหักล้างได้เนี่ย โดยตัวของมันก็ไม่ได้ทำให้มันมีคุณค่าในทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเลยด้วยซ้ำไป และนั่นก็เป็นปัญหาในเกณฑ์ของคาร์ล พอปเปอร์ ต่อมาเราจะมาดูใน เกณฑ์ที่2นะครับ ที่ถูกเสนอไว้โดยโทมัส คูน โทมัส คูนเนี่ยก็เป็นนักปรัชญาวิทยาศาสตร์คนสำคัญคนหนึ่งนะครับที่ได้เสนอ เกณฑ์ที่เราเรียกกันว่ากระบวนทัศน์หรือพาราไดม์นั่นเอง กระบวนทัศน์หรือพาราไดม์เนี่ยก็คือสิ่งที่ชุมชนวิทยาศาสตร์ยอมรับกันในช่วงเวลาหนึ่งเวลาใด ในชุมชนของนักวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ ซึ่ง ก่อนอื่นเลยเราต้องทราบว่าคูนเนี่ยเขาไม่ได้มองความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเส้นตรงนะครับในลักษณะที่สะสมความรู้พอกพูนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วจะแม่นยำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยคูนไม่ได้มองอย่างนั้น แต่เขามองว่ามันคือการที่ เปลี่ยนมุมมองใหม่ไปเรื่อยๆต่างหาก อันนี้คือมุมมองของคูนคือมันไม่ใช่ลักษณะสะสมความรู้เป็นเส้นตรง แต่ วิทยาศาสตร์เนี่ยมีลักษณะ move on เป็นวงกลมเพียงแค่เราเปลี่ยนวงกลมไป move on เรื่อยๆประมาณนั้นนะฮะไปเปลี่ยนทัศนะหรือเปลี่ยนมุมมองต่อความเป็นจริงไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง ซึ่งไอการเปลี่ยนมุมมองไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เรียกกันว่าการเปลี่ยนกระบวนทัศน์นั่นเองครับ ในทัศนะของคูนเนี่ยวิทยาศาสตร์จะมีลำดับอยู่หลักๆ3ช่วงที่สำคัญนะครับ ได้แก่ช่วงที่1ก็คือช่วงที่เราเรียกกันว่าวิทยาศาสตร์ปกติหรือ normal science เป็นช่วงเวลาที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำงานภายใต้กระบวนทัศน์ที่มีอยู่แล้วใน ยุคหนึ่งยุคใดหรือในช่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาใดที่นักวิทยาศาสตร์เขาอาศัยอยู่นะครับก็จะเป็นช่วงเวลาส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้ที่ นักวิทยาศาสตร์ในแต่ละยุคโดยทั่วไปเนี่ยเขาทำงานกันก็คือเป็นช่วง normal science นั่นเอง งานของ normal science เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็จะทำงานภายใต้กระบวนทัศน์ที่ถูกเชื่อถือกันณเวลานั้นเช่นการแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆหรือการเติมเต็มช่องว่างในความรู้ให้สมบูรณ์มากขึ้น ซึ่งคูนเนี่ยเรียกสิ่งนี้ว่าการแก้ไขปริศนา หรือ puzzle solving ต่อมาเมื่อนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ศึกษา normal science ไปเรื่อยๆจนพบปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยกับกระบวนทัศน์ที่มีอยู่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าหนำซ้ำยังอาจไปเจอปรากฏการณ์ธรรมชาติบางอย่างที่เข้ามา ขัดแย้งกับกระบวนทัศน์ที่มีอยู่ณเวลานั้นเนี่ย ก็จะเข้าสู่ในช่วงที่เรียกกันว่า crisis หรือวิกฤตนั่นเองครับ และเมื่อวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยประสบกับสภาวะ crisis ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะนำไปสู่ขั้นตอนที่3ครับหรือในช่วงเวลาที่3ที่เราเรียกกันว่าการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ หรือ scientific revolution ในที่สุดครับ เมื่อมีกระบวนทัศน์ใหม่ที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่ไม่สอดคล้องกันเนี่ยได้ดีกว่า กระบวนทัศน์เก่าก็จะถูกทิ้งไปและแทนที่ด้วยกระบวนทัศน์ใหม่นั่นเอง ซึ่งครูเนี่ยเรียกเหตุการณ์นี้ว่าการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์นั่นเองครับหรือจะเรียกว่า paradigm shift หรือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ก็ได้ ซึ่งก็จะเป็นช่วงเวลาที่ความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์เนี่ยเกิดขึ้นอย่างก้าวกระโดดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยสำหรับคูนแล้ววิทยาศาสตร์ไม่ใช่ชุดของกฎเกณฑ์ที่ตายตัวฮะแต่มันคือสิ่งที่ community หรือชุมชนนักวิทยาศาสตร์ในยุคสมัยหนึ่งสมัยใดเนี่ยเขายอมรับกันและใช้กระบวนทัศน์นั้นในการทำงานร่วมกันณเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง แต่เมื่อมันสะสม crisis หรือสะสมวิกฤตไปเรื่อยๆเนี่ยวันหนึ่ง เรือลำนั้นก็ต้องล่มและเปลี่ยนเรือใหม่ไปเรื่อยๆ ที่เราเรียกกันว่าการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ในทัศนะของคูนนั่นเอง อันนี้ก็คือวิทยาศาสตร์ในมุมมองของโทมัสคูนนะครับ ต่อมา เราจะมาดูปัญหาของทัศนะของคูนกันบ้างครับ ปัญหาที่หนึ่งก็คือความจริงจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย กล่าวคือว่าสิ่งที่เป็นวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัยและการยอมรับของชุมชน ดังนั้นเนี่ยมันเหมือนกับการกล่าวว่าแท้จริงแล้วไม่ได้มีความจริงเชิงประจักษ์อยู่จริงที่เป็นสากลเลยกันนั้นหรือ ตัวอย่างเช่นในช่วงทศวรรษที่ 1920 ถึง 1940 เนี่ยนะครับ ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทฤษฎีบิ๊กแบงของจอร์จเลอแมกเนี่ยนะครับถูกมองว่าเป็นทฤษฎีที่แปลกประหลาดที่มาอธิบายการมีจุดเริ่มต้นของจักรวาล ในช่วงเวลานั้นเนี่ยทฤษฎีที่มองว่าจักรวาลเนี่ยหยุดนิ่งและเป็นนิรันดร์เนี่ยถูกเชื่อถือมากกว่า ด้วยเหตุนี้เนี่ยชุมชนวิทยาศาสตร์จึงมองทฤษฎีของเลอแมกที่อธิบายเรื่องของบิ๊กแบงเนี่ยเป็นทฤษฎีที่ประหลาดและไม่ใช่วิทยาศาสตร์ โดยนักดาราศาสตร์หลายคนเนี่ยรวมถึงเซอร์เฟรดฮอยเนี่ยนะครับก็ได้วิจารณ์ เพราะว่าทฤษฎีของเลอแมกเนี่ยมันไปขัดกับกระบวนทัศน์ที่ว่าจักรวาลคงที่ในช่วงเวลานั้นนั่นเอง แต่หลังจากที่มีการค้นพบสิ่งที่เรียกว่า CMBR หรือ Cosmic Microwave Background Radiation ในปี 1964 เนี่ยนะครับ และนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็ได้ยอมรับหลักฐานนี้กันเนี่ยนะครับ มันจึงกลายเป็นวิทยาศาสตร์กระแสหลัก เหมือนกับที่ครั้งหนึ่งเนี่ยทฤษฎีระบบสุริยะที่ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง หรือเรียกว่า Heliocentrism เนี่ยนะครับถูกเคยมองว่าเป็นทฤษฎีนอกรีตในศตวรรษที่ 16-17 และกาลิเลโอถูกพิจารณาคดีโดยคริสตจักรเพราะสนับสนุนทฤษฎีนี้เนี่ยนะครับ แต่ในเวลาต่อมามันก็ถูกยอมรับในช่วงศตวรรษที่ 18 ว่าเป็นวิทยาศาสตร์ในท้ายที่สุด หรือแม้กระทั่งในทฤษฎีวิวัฒนาการในช่วงแรกเนี่ยที่ชุมชนวิทยาศาสตร์เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะครับ บางรัฐในสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงขั้นห้ามสอนทฤษฎีวิวัฒนาการกันเลยทีเดียว บางมลรัฐเนี่ยได้ห้ามสอนนะครับ เช่นในปี 1925 ในคดี Scope Trial เนี่ยนะฮะ เป็นคดีที่จอห์นสโคปถูกฟ้องร้องเพราะสอนวิวัฒนาการ ซึ่งก็ถูกปรับไป $100 นะฮะ ซึ่ง ในตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายของรัฐเทนเนสซี แต่ในเวลาต่อมาก็ถูกยอมรับในมหาวิทยาลัยและชุมชนวิทยาศาสตร์ กลับกันครับในคดี คิดมิลเลอร์ vs Dover ในปี 2005 ที่เราได้กล่าวไปเนี่ยนะฮะ คณะกรรมการการศึกษาในรัฐเพนซิลเวเนียได้สั่งให้ครูในโรงเรียนรัฐเนี่ยพูดถึงทฤษฎีการออกแบบอันชาญฉลาดหรือ Intelligent Design เนี่ยในฐานะทฤษฎีทางเลือกของทฤษฎีวิวัฒนาการ แต่ศาลเนี่ยก็ได้ตัดสินว่านโยบายนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญ โดยให้เหตุผลว่า ID เป็นแนวคิดทางศาสนาไม่ใช่วิทยาศาสตร์ ฉะนั้นตลอดประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าความจริงไปขึ้นอยู่กับการยอมรับของชุมชนแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยนะฮะก็หมายความว่าความจริงจะต้องถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามกาลเวลา และค่าของความจริงก็จะไม่มีอยู่จริง มันจะเป็นเช่นนั้นกันนั้นหรือ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยความจริงมันไม่ควรขึ้นอยู่กับความเห็นของกลุ่มคนเป็นมาตรฐานเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์หนึ่งที่มีต่อทัศนะของคูนนั่นเอง ปัญหาต่อมานะครับ มันจะทำให้เกิดความเท่าเทียมทางญาณวิทยาครับ คือถ้าหากว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยขึ้นอยู่กับกระบวนทัศน์เนี่ย แล้วกระบวนทัศน์หนึ่ง จะเรียกได้ว่าดีกว่าอีกกระบวนทัศน์หนึ่งได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น ฟิสิกส์ของอริสโตเติลในยุคโบราณเนี่ย ก็เป็นวิทยาศาสตร์ในกระบวนทัศน์นั้น เท่าเทียมกับฟิสิกส์ของนิวตันในยุคสมัยใหม่ เพราะทั้งคู่เนี่ยต่างก็ได้รับการยอมรับจากชุมชนในยุคสมัยของตน แต่นี่แปลว่าความจริงเปลี่ยนไปตามยุคสมัยกันนั้นหรือ เราจะบอกว่านิวตันถูกต้องกว่าอริสโตเติลได้อย่างไร ถ้าทั้งคู่เป็นเพียงกระบวนทัศน์ที่แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถเปรียบเทียบทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ใดๆได้เลย เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นเรื่องของกระบวนทัศน์ที่ชอบทำในช่วงเวลาของตัวเอง ปัญหาที่3นะครับ ก็คือมันไม่สามารถอธิบายความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ได้ครับ ซึ่งถ้ากระบวนทัศน์เนี่ยเปรียบเทียบกันไม่ได้แล้วเนี่ย แล้วคำถามคือวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าได้อย่างไร ซึ่งอันที่จริงคูนเองเนี่ยก็ไม่ได้มองความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เป็นเส้นตรงอยู่แล้วอย่างที่เราบอกไป ดังนั้นเนี่ยมันแทบไม่ได้อธิบายความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เลย เพราะมันแค่บอกว่าวิทยาศาสตร์เปลี่ยนมุมมองไปเรื่อยๆเฉยๆ และเราอาจไม่ได้เข้าใกล้ความเป็นจริงเลย ตัวอย่างเช่น ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ยที่เข้ามาแทนที่ฟิสิกส์ของนิวตัน แต่ตามทัศนะของคูนเนี่ยทั้งสองก็เป็นเพียงกระบวนทัศน์ที่แตกต่างกัน ที่เปรียบเทียบกันไม่ได้โดยตรง ไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิด ดังนั้นเนี่ยเราจะบอกว่าไอน์สไตน์ดีกว่านิวตัน หรือนิวตันดีกว่าไอน์สไตน์เนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ หรืออันที่จริงเนี่ยวิทยาศาสตร์จะกลายเป็นแค่การเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่การก้าวหน้า ทฤษฎีของคูนเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถบอกได้ว่าทฤษฎีใหม่ดีกว่าทฤษฎีเก่า ทุกคนมีชุดความจริงของตัวเองตามยุคสมัย มันได้ทำให้วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่มีความหมายในเชิงสากลครับ และท้ายที่สุดเนี่ยกระบวนทัศน์ของคูนเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไม่มีมาตรฐานสากลที่จะตัดสินได้ว่าอะไรเป็นวิทยาศาสตร์กันแน่ แต่มันเป็นเพียงแค่กรอบการทำงานเป็น framework นามธรรมที่พร้อมเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่ไม่ได้พาเราเข้าใกล้ความเป็นจริง ซึ่งเป็นไปได้ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีคนที่เข้ามาให้กรอบทางทฤษฎีที่อธิบายได้ดีกว่าทั้งหมดนี้ ก็เป็นได้และอาจจะเป็นต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ ซึ่งในเรื่องนี้เองเนี่ยคูนก็จะมองว่านั่นไม่ใช่การเข้าใกล้ความจริงสากลแต่อย่างใดนะครับ แต่มันคือคำอธิบายที่ประสบความสำเร็จมากขึ้นพอที่ชุมชนเนี่ยจะยอมรับในช่วงเวลานั้นได้ก็แค่นั้นเอง ดังนั้นในช่วงเวลาใดที่ โลกทัศน์แบบหนึ่งแบบใดได้ขึ้นมาครอบงำชุมชนทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็บอกแค่เพียงว่า ในช่วงนั้นเนี่ยคำอธิบายของกระบวนทัศน์นั้นเนี่ยมันสามารถอธิบายได้ครอบคลุมกว่าแต่ถามว่าเข้าใกล้ความจริงสากลไหม ก็คงจะไม่ เพราะมันเป็นไปได้ที่กระบวนทัศน์นี้จะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลานั่นเอง นั่นคือปัญหาที่ท้ายสุดมันไม่ได้ตอบว่าวิทยาศาสตร์ คืออะไร ต่อมานะครับเป็นทัศนะของนักปรัชญาวิทยาศาสตร์อีกท่านหนึ่งนะฮะ ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับ ร่างวิวัฒนาการของกระบวนทัศน์ของคูนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Scientific Anarchism ของ Paul Feyerabend ครับ Paul Feyerabend เนี่ยเขาได้เสนอสิ่งที่เรียกว่าอนาธิปไตยทางความรู้นะครับ หรือกล่าวด้วยคำสั้นๆก็คือ anything goes อะไรก็ใช้ได้ Paul Feyerabend เนี่ยเขาบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยวิทยาศาสตร์มันไม่ควรจะมีวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ตายตัว มันเป็นอนาคิซึม มันเป็นสภาวะที่ไร้รัฐบาลกลาง นั่นหมายความว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะใช้วิธีที่แตกต่างหลากหลายกันแบบไหนก็เป็นได้ มันไม่จำเป็นต้องมีเกณฑ์แบบหนึ่งแบบใดที่จะมาใช้ในการทำงานวิทยาศาสตร์ หรือจะเรียกว่าแบบนี้เป็นวิทยาศาสตร์แบบนั้นเป็นวิทยาศาสตร์แต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยไปผูกขาดอำนาจแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ แต่ถึงอย่างไรเนี่ยเขาก็ไม่ได้ ปฏิเสธ ความหมายของวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับแต่เขาเนี่ยปฏิเสธกฎเกณฑ์ที่ตายตัวและเข้มงวดที่จะมาใช้จัดตั้งวิทยาศาสตร์เป็นศูนย์กลางแบบหนึ่งแบบใดแบบเดียวอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เขาเข้ามาท้าทาย ซึ่งไฟเออร์ราเบนเนี่ยเขาก็ได้ให้เหตุผลว่าการที่เราพยายามจะกำหนดวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เป็นสากลและใช้ได้กับทุกกรณีนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ เขาชี้ว่าความก้าวหน้าครั้งสำคัญในทาง ประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากระบบธรณีสู่ระบบสุริยะ หรือการค้นพบทฤษฎีควอนตัม ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยล้วนมาจาก การกระทำของนักวิทยาศาสตร์ที่ทำผิดกฎกันทั้งสิ้น หรือก็คือใช้แนวคิดที่อยู่นอกเหนือจากวิธีวิทยาที่ยอมรับกันในยุคสมัยนั้นด้วยซ้ำไป มันถึงเกิดการก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ได้เนี่ย มาจากนักวิทยาศาสตร์เนี่ยคิดที่จะแหกกฎแหกวิธีการ เห็นไหมมันเลยนำไปสู่การค้นพบอะไรใหม่ๆ ดังนั้นเนี่ยการยึดติดกับกฎเกณฑ์ที่ตายตัวจะทำให้จำกัดความคิดสร้างสรรค์ของนักวิทยาศาสตร์ครับ ไฟเยอราเบนเนี่ยเขาก็เชื่ออีกว่าการจะค้นพบสิ่งใหม่ๆได้นั้นมันต้องมีความอิสระทางความคิดอย่างเต็มที่ของนักวิทยาศาสตร์ดังนั้นไม่ควรจะมากำหนดว่าวิทยาศาสตร์ควรเป็นแบบหนึ่งแบบใด แต่ควรจะเปิดกว้างหลากหลายได้ทั้งหมดนั่นเองครับ ทีนี้มันก็จะทำให้เกิดปัญหา เหมือนกับทัศนะอื่นๆนั่นแหละครับที่ก็มักจะเกิดปัญหาในแบบของตัวเอง แล้วไว้พบกันใหม่ในตอนหน้านะครับแล้วเราจะมาดูกันว่าอะไรคือคำอธิบายที่ดีที่สุดที่จะใช้ในการอธิบายโลกธรรมชาติของเราครับ แล้วไว้เจอกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์